สาม MBTI ที่มีแนวโน้มตัดขาดหายไปจากชีวิตแบบเงียบๆ แต่เจ็บที่สุด หรือเรียกว่าการ door slam นั่นเอง
เตรียมใจได้เลยว่ามันอาจจะตลอดไป
โอ้ย การ door slam เนี่ยคือการปิดประตูใส่
ปิดประตูใส่ความสัมพันธ์อะไรที่เรารู้สึกไม่โอเคอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เป็นศัพท์ทางการของ MBTI ใดๆเลยเนาะมันเป็นแค่ศัพท์คำหนึ่งที่เข้าใจกันในลักษณะนี้เนาะ
และอันดับที่สามได้แก่ชาว ไอ เอ็น เอฟ พี
และอาจจะทำไม่ได้ง่ายเท่าไหร่ ตัดสินใจแล้วก็คือตัดสินใจขาดมาก เพราะว่าคน ไอ เอ็น เอฟ พี อ่ะเขามีฟังก์ชัน เอฟ ไอ รู้คุณค่าในตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ถ้าเกิดมีใครมาทำลายสิ่งที่เรายึดถือ สิ่งที่เราเชื่อมั่นเอาไว้อะหรือว่าไม่เข้าใจมัน รวมถึงยังมีฟังก์ชันน้องนีที่คอยหาเหตุผลต่างๆ เชื่อมโยง และถูกทำลายจุดนั้นอะซ้ำๆไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ก็มีแนวโน้มที่จะทำให้ปิดใจลงได้เหมือนกัน ก็เตรียมใจได้เลยว่ามันอาจจะตลอดไป
โอ้ย
อันดับที่สองคือ Type
ไอ เอ็น ที เจ
ไม่ใช่ว่าชาว ไอ เอ็น ที เจ จะไม่มีความรู้สึกไม่เสียใจ เพราะ MBTI ถูก
อืม
type ย้ำอีกครั้งว่าทุกคนมีความรู้สึกและเสียใจได้เหมือนกันความจริงชาว
อ่า
ไอ เอ็น ที เจ เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมานะ แต่ว่าเขาเก็บไว้อยู่ข้างใน
อืม
เขาจะมีความรู้สึก sensitive อะไรลึกๆอยู่ข้างใน และการที่คน ไอ เอ็น ที เจ จะตัดใครออกไปจากชีวิตแล้วจริงๆอ่ะ มันต้องผ่านกระบวนการคิดผ่านน้อง เอ็น ไอ ของเขาที่มันคิดอย่างลึกซึ้งมาแล้วอ่ะ บวกกับตรรกะเหตุผลต่างๆในการตัดสินอย่าง ที อี หมายความว่าเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่ามันไม่ได้จริงๆอะ
อืม
ไม่ได้มันก็คือไม่ได้ มันคือการผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วจริงๆ พอตัดสินใจปุ๊บก็คือตัดเลย สิ่งเนี้ยมันไม่ work แล้ว มันเสียเวลา หรือมันทำลายอะไรบางอย่าง ก็สามารถที่จะตัดได้ไวมากเหมือนกัน มันอาจจะเหมือนง่ายดูเหมือนเย็นชาในสายตาคนอื่น
ซึ่งไทยเนี้ยมีแนวโน้มที่แบบทำจริงทำเร็ว
และอันดับที่หนึ่งเป็น type
ไอ เอ็น เอฟ เจ
ความจริงอะ type ไอ เอ็น เอฟ เจ อะตัดขาดใครออกจากชีวิตในตอนแรกคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
อืม
แล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่ตัวเองรักด้วยเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่มันต้องรุนแรงต่อใจเขามากจริงๆเพราะเขามีฟังก์ชันนำเป็น เอ็น ไอ แล้วก็ตามด้วย เอฟ อี เนาะแบบคิดลึกซึ้งคิดด้วยใจอะใช้หัวใจตัวเองทบทวนซ้ำไปซ้ำมาเพื่อหาคำตอบแก่นที่แท้จริงจากในใจเขาจริงๆอะซึ่งถ้าเกิดมันเหตุการณ์ที่เขาเจออะมันรู้สึกมันสุดมือแล้วจริงๆอะก็พร้อมที่จะปล่อยได้แบบได้เลยอะ
อืม อืม
เออแล้วก็ไม่มีวันหวนกลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าทำลายความไว้วางใจของคนไทยนี้นะคะ เพราะว่ามันกู้คืนกลับมาค่อนข้างยาก แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยมีเหตุการณ์ถูก door slam
อ่า
จากคนแต่ละ MBTI มา
หรือไป door slam คนอื่นเขา
มีปัญหาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ แล้วอยากมาปรึกษาพวกเราสามารถมาปรึกษาได้นะ
เราเปิดแล้วบริการรับปรึกษาเนอะสามารถทักแล้วก็บอกรายละเอียดเราได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย
แล้วเพื่อนๆล่ะเคยถูก door slam ไหม หรือไป door slam ใครบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะ